อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1489 ซื่อจื่อเฟิง อารมณ์บางอย่างผุดขึ้นมาความทรงจำของหวังหลินเกี่ยวกับซื่อจื่อเฟิงมีไม่มากนักแต่เขาไม่ได้ลืมนาง เหมือนมีใครสักคนที่ชื่นชอบในชีวิตหรือมีใครสักคนที่ชอบตัวเอง เขาสามารถปฏิเสธอย่างสุภาพและปล่อยให้สตรีเช่นนี้ไปได้แต่คงไม่ลืมแน่นอน หวังหลินมองเห็นอาการบาดเจ็บของซื่อจื่อเฟิงได้ชัดเจน วิญญาณดั้งเดิมของนางบาดเจ็บมาหลายครั้งทำให้รักษาได้ยาก และที่ชัดที่สุดคือวิญญาณดั้งเดิมของนางได้รับความเสียหายผ่านมาเพียงไม่นาน นางบาดเจ็บได้อย่างไร หวังหลินกวาดสายตาผ่านเซียนนับร้อยและท้ายที่สุดก็มองชายชราผู้หนึ่ง เขารู้สึกว่าชายชราคนนี้ดูคุ้นเคย นึกออกลางๆว่าชายชราคนนี้คือหนึ่งในคนที่เขาพาออกมาจากแดนสวรรค์อัศนี ชายชราตื่นเต้นตอนที่หวังหลินมองมากลุ่มที่หวังหลินช่วยเอาไว้ยังรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณจนกระทั่งตอนนี้ ด้วยชื่อเสียงของหวังหลินที่เพิ่มขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน พวกเขายิ่งเคารพหวังหลินมากกว่าเดิม ท่านผู้มีพระคุณ น้ำเสียงชายชราสั่นเทาและคำนับฝ่ามือให้หวังหลิน ชายวัยกลางคนด้านหน้าตัวสั่นสายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ขณะเดียวกันเขาก็หันไปทางชายชราและคาดสายตาใส่โดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามสายตานี้ก็พังทลายไปเมื่อชายชรากล่าวขึ้น ราวกับสิ่งที่เขายินคือเสียงโลกกำลังพังทลายอยู่รอบๆ มันผู้นั้นถ้าไม่ใช่เพราะเขาบังคับสหายเซียนซื่อจื่อ วิญญาณดั้งเดิมของนางคงไม่บาดเจ็บสาหัส ชายชราชี้ใส่ชายวัยกลางคนที่คุกเข่าด้านหน้า ชายวัยกลางคนเร่งเร้าความกล้าภายใต้ความหวาดกลัวขึ้นมาและรีบลุกขึ้นเขาถอยไปพลางร้องคำราม โจคงหยุนเจ้าใส่ร้ายข้าในฐานะผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนี ข้ามีสิทธิ์สั่งการพวกเจ้าให้เคลื่อนย้ายดาวเคราะห์ทุกคนต้องเชื่อฟังคำสั่งข้า เจ้ากล้าสบประมาทข้าเช่นนี้หรือ เจ้ามีเจตนาอะไร ผู้อาวุโสอย่าไปฟังข้อกล่าวหาของมัน ผู้น้อยทำทุกอย่างเพื่อช่วยดาราจากทุกชั้นฟ้าเตรียมการรบ ข้าไม่ได้บังคับสหายเซียนจื่อซื่อเลยแม้แต่น้อย ผู้น้อยกระทั่งรู้จักสหายเซียนจื่อซื่อ ดังนั้นจึงรู้ว่าข้าควรจะ ชายวัยกลางคนรีบถอยกลับไปจนกระทั่งห่างได้มากกว่า1,000 ฟุต หวังหลินมองชายชราที่กำลังถอยด้วยสายตาเยือกเย็นแบบเดียวกับที่มองการทำลายล้างดาวตงหลิน หวังหลินมองออกดังนั้นจึงรู้ความจริงได้เพียงแค่กวาดสายตา กลั่นแกล้งผู้หญิงอ่อนแอเจ้าแรนหาที่ตาย ยิ่งซื่อจื่อเฟิงก้มหน้าลงและถอยร่น นางยิ่งกระทบต่อหวังหลิน ช่วงเวลา800 ปีมีหลายอย่างเกิดขึ้น อดีตราวกับเป็นความฝันเวลาปัจจุบันกลับพร่าเลือน สิ่งที่นำพาให้หวังหลินอยู่ตรงนี้คือใบหน้าโศกเศร้าของคนคุ้นหน้าคุ้นตากำลังหายไปตามกาลเวลา หวังหลินจ้องมองชายวัยกลางคนที่กำลังถอยอย่างหวาดกลัวหวังหลินยกแขนขวาขึ้นมาด้วยแววตาเย็นเยียบท่านสังหารข้าไม่ได้ข้าเป็นผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนีข้าอยู่ใต้คำสั่งของอารามเทพอัศนีเพื่อเตรียมการรบและมีคำสั่งของอารามหากท่านสังหารข้าตอนนี้ท่านจะกลายเป็นศัตรูของอารามเทพอัศนีและขัดขวางการเตรียมสงครามของทุกชั้นฟ้า ไม่ใช่เพียงแค่ท่านจะเป็นศัตรูของทุกชั้นฟ้าแต่ท่านจะกลายเป็นศัตรูของทั้งสี่ดาราจักรด้วย ระดับบ่มเพาะข้าไม่ได้สูงแต่ข้ายังมีพลังอำนาจพอจะต่อต้านดินแดนชั้นนอกข้าต้องการสู้กับดินแดนชั้นนอกข้าต้องการมอบความแข็งแกร่งทั้งหมดของข้าเข้าต่อสู้เพื่อดินแดนชั้นใน ท่านสังหารข้าไม่ได้แม้ท่านอยากจะสังหารข้า ท่านต้องให้โอกาสข้าต่อสู้กับดินแดนชั้นนอกและปล่อยให้ข้าตายบนสนามรบชายวัยกลางคนล่าถอยและร้องคำรามด้วยข้อแก้ตัวทั้งหมดที่คิดได้ ตอนที่เขาเยาว์วัยเขามีดีด้านการพูดและเล่ห์เหลี่ยมตอนนี้เมื่อเผชิญหน้ากับความตายทักษะเหล่านั้นจึงแสดงผลเต็มที่ข้าจะไม่มีวันเสียใจหากข้าตายในสนามรบข้าไม่ต้องการตายในดินแดนทุกชั้นฟ้า ข้ารู้ว่าผิดไปแล้วแต่บทลงโทษไม่สมควรตาย หากท่านต้องการสังหารข้ามอบโอกาสให้ข้ารอดชีวิต100 ปีเพื่อที่ข้าจะได้ต่อสู้หากเป็นเซียนธรรมดาคงคล้อยตามคำพูดเหล่านี้และอาจจะปล่อยเขาไป คำพูดเหล่านี้มีจุดประกายและต้องการตายเพื่อดินแดนชั้นในความจริงแล้วชายวัยกลางคนใช้วาทศิลป์นี้จนได้ผลประโยชน์ยิ่งใหญ่ในชีวิตมา แม้แต่ตำแหน่งผู้ส่งสารแห่งอารามเทพอัศนีก็ได้มาเพราะคำพูดของเขา อย่างไรก็ตามครั้งนี้เขาเจอกับหวังหลินด้วยแผนการและเล่ห์เหลี่ยมทั้งหมดจากคนที่หวังหลินเผชิญ เขาสามารถบอกได้เพียงแค่ชำเลืองว่าทุกอย่างที่คนพูดนี้พูดมาล้วนเป็นเรื่องโกหก หวังหลินยกแขนขวาและปล่อยมันตกลงมาเบาๆชายวัยกลางคนที่กำลังถอยจึงส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนพร้อมกับเสียงดังปะทุขึ้นทั่วร่าง หมอกโลหิตกระจายออกจากทุกส่วนของร่างกายและในไม่นานโลหิตก็ปกคลุมไปทั่วร่างเขา นางตัวดีนี่ถูกหลายคนกลั่นแกล้งมาตลอดหลายร้อยปีทำไมท่านสังหารข้าคนเดียว หากท่านเก่งจริงก็สังหารทั้งหมดเลยสิเสียงคำรามสุดท้ายดังกึกก้องพร้อมกับร่างชายวัยกลางคนระเบิดเป็นจุน วิญญาณดั้งเดิมถูกกวาดล้างออกไปจากโลกนี้ สังหารเซียนขั้นส่องสวรรค์เสมือนบี้มดแมลง เหล่าคนรอบด้านต่างเงียบสนิทแม้กระทั่งชายชราก็ยังสั่นเทาจิตใจแต่ละคนเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง แม้จะรู้ว่าหวังหลินแข็งแกร่งแต่พอมาเห็นเซียนขั้นส่องสวรรค์ตายไปเพียงแค่สะบัดมือ โดยไม่มีโอกาสต่อต้านเช่นนี้แล้วก็ยังทำให้พวกเขาตกตะลึงอยู่ดี หวังหลินกวาดสายตาผ่านเหล่าเซียนไปก้าวคราเดียวพุ่งเข้าไปในกลุ่มและหายวับไปพร้อมกับซื่อจื่อเฟิงเสียงเบาบางล่องลอยออกมาไกลและเปลี่ยนกลายเป็นเม็ดยาหนึ่งเม็ดที่ลอยอยู่เบื้องหน้าชายชราใช้เม็ดยานี้และปิดด่านบ่มเพาะทำความเข้าใจวิญญาณอสูรข้างในระดับบ่มเพาะของเจ้าจะเพิ่มขึ้น เม็ดยาเปล่งพลังดั้งเดิมผันผวนรุนแรงแค่ดมกลิ่นก็ทำให้จิตใจผ่อนคลายและรู้สึกเหมือนบ่มเพาะมานานหลายเดือนแล้วภายในดาราจากทุกชั้นฟ้าบนดาวเคราะห์ร้างครึ่งดวงหิมะหล่นลงจากฟากฟ้าปกคลุมพื้นดินเป็นชั้นสีขาว ในทิศเหนือของดาวดวงนี้มีภูเขาลูกหนึ่งที่ปกคลุมไปด้วยหิมะซื่อจื่อเฟิงยืนอยู่บนยอดภูเขาใบหน้านางซีดเซียวและฝืนหยุดหลั่งน้ำตาพร้อมกับขบคิดอยู่เงียบๆเบื้องหน้านางหวังหลินกำลังมองมาด้วยท่าทีซับซ้อนอธิบายไม่ถูกเขาถอนหายใจและสะบัดแขนขวาพลังอ่อนโยนเข้าไปในร่างนางและเปิดทางเข้าสู่วิญญาณดั้งเดิมพริบตาเดียวอาการบาดเจ็บก็ฟื้นฟู ซื่อจื่อเฟิงร่างสั่นเทาและก้มหน้าลงอีกครั้ง พลังดั้งเดิมในร่างกายนางไม่ได้สลายไปหลังจากฟื้นฟูวิญญาณดั้งเดิมแต่มันพุ่งเข้าใส่ใบหน้าเสียงแตกร้าวดังกึกก้อง รอยแผลเป็นบนใบหน้าที่ซึ่งเซียนธรรมดาไม่สามารถฟื้นฟูได้ รอยแตกร้าวเพิ่มมากขึ้นทีละนิ้วก่อนจะถูกสายลมพัดผ่านเศษรอยแผลเป็นหลุดร่วงใบหน้างดงามของซื่อจื่อเฟิงผุดขึ้นมานอกจากริ้วรอยตามอายุแล้วแทบไม่มีความแตกต่างจากก่อนหน้านี้สตรีงดงามจากอดีตยังคงบริสุทธิ์เพียงแต่ร่องรอยแห่งกาลเวลาทำให้นางดูเหมือนคุณหญิงซื่อจื่อเฟิงยกแขนขึ้นสัมผัสใบหน้าเรียบเนียนหยดน้ำตาไหลลงอีกครั้ง800 ปีก่อนนางทำลายใบหน้านี้ด้วยตัวเอง นางไม่เคยคิดว่าคนเดิมเมื่อ800 ปีก่อนผู้นั้นจะมาฟื้นคืนใบหน้าให้ หวังหลินมองดูเกล็ดหิมะที่กำลังร่วงหล่นและปล่อยให้มันกระทบบนร่าง ในชีวิตข้ารับศิษย์มาแค่2 คนเท่านั้นหนึ่งชื่อว่าเซี่ยฉิงและอีกคนชื่อว่าฉือซาน เจ้าอยากกลายเป็นศิษย์คนที่3ของข้าหรือไม่ ซื่อจื่อเฟิงร่างสั่นเทาขณะที่นางขบคิดหยาดน้ำตาไหลรินมากยิ่งกว่าเดิม หวังหลินไม่ได้กล่าวต่ออีกและรอคอยคำตอบเขาไม่ใช่คนใจร้ายใจดำอะไรแต่ก็ไม่สามารถยอมรับทุกอย่างได้ เขาสามารถหยุดตัวเองไม่ให้ชอบคนอื่นแต่มีบางสิ่งที่เขาไม่สามารถหยุดได้ เขาไม่สามารถหยุดสตรีผู้นี้ที่ชื่นชอบเขาตั้งแต่800 ปีก่อนได้ หรืออีกความหมายคือเขาไม่สามารถหยุดความรู้สึกของนางในช่วง800 ปีหลังได้เทียบกับการที่เขาตอบหลี่เฉียนเหมย หวังหลินไม่สามารถกล่าวคำพูดไร้ความรู้สึกเช่นนั้นให้แก่ซื่อจื่อเฟิงได้ ในโลกนี้มีความสัมพันธ์หลายอย่างระหว่างบุรุษและสตรี กาลเวลาผ่านไปอย่างเชื่อช้าหิมะตกลงเบื้องหน้าทั้งสองมากยิ่งขึ้น ซื่อจื่อเฟิงเผยรอยยิ้มอ่อนโยนและเป็นครั้งแรกที่นางเงยหน้า นางมองร่างที่ยืนอยู่โดยมีด้านหลังเป็นม่านหิมะ ราวกับนางต้องการแกะสลักร่างเขาไว้ในใจและค่อยๆซ้อนทับร่างในอดีต นางค่อยๆบรรจงคุกเข่าลง การคุกเข่าครั้งนี้เป็นการตัดความรู้สึกจาก800 ปีก่อน การคุกเข่าครั้งนี้คือการทำวิถีแห่งเวรกรรมให้เสร็จสิ้น การคุกเข่าครั้งนี้ทั้งขมขื่นและทำให้ซื่อจื่อเฟิงโล่งใจไปด้วย นางคุกเข่าบนหิมะและเอ่ยกระซิบศิษย์ขอคำนับอาจารย์ หยาดน้ำตาสองสายไหลลงบนแก้มเนียนละเอียดและหล่นลงบนหิมะ พื้นหิมะถูกน้ำตาหยดใส่จนเป็นหลุมลึกสองรู อย่างไรก็ตามหลุมนี้ถูกหิมะปกคลุมต่ออีกทอดอย่างรวดเร็ว หวังหลินกล่าวเบาๆ มากับข้า ซื่อจื่อเฟิงลุกขึ้นและกระซิบ บ้านของศิษย์อยู่ในดาราจากทุกชั้นฟ้า หวังหลินขบคิดเงียบๆ หลังจากนั้นสักพักจึงสะบัดแขนขวา พลังดั้งเดิมอันทรงพลังพรั่งพรูเข้าสู่ร่างซื่อจื่อเฟิง ขณะที่ช่วยวิญญาณดั้งเดิมของนาง เขาได้เพิ่มความรู้ความเข้าใจอีกมากมายเพื่อให้นางสามารถรับมือได้ในตอนนี้ ซื่อจื่อเฟิงทะลวงผ่านระดับบ่มเพาะขั้นรูปธรรมหยางและบรรลุขั้นส่องสวรรค์ในทันที แต่ว่ายังไม่จบแค่นั้นมันดำเนินต่อไปจนกระทั่งซื่อจื่อเฟิงบรรลุขั้นชำระสวรรค์ จากนั้นพลังดั้งเดิมเปลี่ยนกลายเป็นผนึกสามอย่างที่ระงับระดับบ่มเพาะของนาง ซึ่งจะทำให้นางค่อยๆเข้าใจและย่อยระดับบ่มเพาะไปด้วยกันได้ แม้จะด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลิน การส่งต่อการฝึกฝนถือเป็นเรื่องยากอยู่ดี ตอนที่ 1490 ดัชนีกระบี่ปรมาจารย์ลั่วฟู่ หิมะรุนแรงมากยิ่งขึ้น หลังจากไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน หวังหลินถอนมือขวาและยื่นเข้าหาท้องฟ้า เกล็ดหิมะมากมายควบแน่นในฝ่ามือกลายเป็นก้อนหิมะซึ่งมันเป็นรูปเป็นร่างยิ่งกว่าเดิม หวังหลินกัดปลายลิ้นและพ่นโลหิตเทพโบราณออกไป หยาดโลหิตกระทบก้อนหิมะจนเกิดเสียงดังซี่ซี่ มันย้อมหิมะเป็นสีแดงและยังละลายหิมะไปด้วย ขณะนั้นหิมะตกลงมามากขึ้นและกลายเป็นผลึกน้ำแข็ง หวังหลินสะบัดแขนเปลี่ยนผลึกน้ำแข็งโลหิตนั้นให้กลายเป็นกระบี่ยาว กระบี่ยาวสีแดงโลหิต ขณะเดียวกันนั้นดวงตาขวาหวังหลินเกิดสายฟ้ากระพริบวาบและเศษเสี้ยวสายฟ้าขอบเขตจะวี่ผุดขึ้นมา มันคือหนึ่งในเก้าสายฟ้าเสริมและลอยออกไปผสานเข้ากับกระบี่ได้อย่างสมบูรณ์ พริบตาเดียวเกิดจิตสังหารมหึมาปะทุจากกระบี่โลหิต ไม่มีใครที่ต่ำกว่าเซียนขั้นที่สามจะสามารถต้านทานกระบี่เล่มนี้ได้ ในเมื่อเจ้าไม่อยากออกไปจากบ้านเกิด ข้าจะมอบกระบี่เล่มนี้ไว้เพื่อปกป้องเจ้า หากมีใครกล้าไม่เคารพเจ้าจงฟาดฟันพวกมันด้วยกระบี่เล่มนี้ หวังหลินสะบัดแขนขวากระบี่ลอยเข้าไปในร่างซื่อจื่อเฟิง กลายเป็นสมบัติช่วยชีวิตของนาง อาจารย์จะทำอีกอย่างให้เจ้าเจ้ามีสิทธิ์ที่อยู่บนดาวชิงหลิง หากเจ้าต้องการช่วยเจ้าสามารถไปด้วยกระบี่เล่มนี้ได้ซื่อจื่อเฟิง หวังหลินมองสตรีเบื้องหน้า นางกัดริมฝีปากและเงยหน้าขึ้นมองหวังหลินอย่างเงียบๆ ดวงตาทั้งคู่ประสานกันในสายตานางคือความรักที่เก็บซ่อนไว้ภายในใจตลอด800 ปี หวังหลินขบคิดชั่วขณะพลางมองสตรีด้านหน้าอย่างลึกล้ำเขาถอนหายใจก่อนจะหันตัวกลับและเดินจากไป ซื่อจื่อเฟิงมองแผ่นหลังของหวังหลินที่ค่อยๆห่างออกไป ร่างในสายตาของซื่อจื่อเฟิงคือคนเดียวกับที่เคยใช้แผ่นดินเข้าทำลายทุกอย่างที่ขวางทาง เงาคนผู้นั้นได้นำพาเหล่าเซียนหลายชีวิตออกมาจากแดนสวรรค์วายุความภาคภูมิใจและซื่อตรงนั้นได้ผสานเข้ากับการต่อสู้ในตำแหน่งเทพ ร่างสีขาวหิมะนั้นค่อยๆมาถึงหิมะที่กำลังตกลงมาทำให้ทัศนวิสัยของซื่อจื่อเฟิงพร่าเลือนจบแบบนี้บางทีคงดีกว่าซื่อจื่อเฟิงก้มศีรษะ หวังหลินกระพริบแววตาเย็นเหยียบพลางทะยานผ่านดวงดาว ด้วยระดับบ่มเพาะอันทรงพลังเขาจึงเดินทางด้วยความทรงจำในอดีตได้เขาไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของซื่อจื่อเฟิงแต่จดจำเหล่าคนที่ทำให้นางอับอายตลอด800 ปีให้หลังได้อย่างชัดเจน รูปร่างหน้าตาและกลิ่นอายของคนเหล่านี้ผุดขึ้นเด่นชัดในใจหวังหลินข้าไม่คิดเรื่องการสังหารไม่คิดแววตาหวังหลินกระพริบจิตสังหารและเขาก็หายวับไปณดาวเคราะห์หยุนตงตำแหน่งที่ตั้งของตระกูลเจ้าตระกูลเจ้าเป็นตระกูลที่ใหญ่อันดับสองของดาวเคราะห์ แม้จะเทียบไม่ได้กับเหล่าผู้สืบทอดในอดีตตระกูลเจ้าเองถือว่าทรงพลังยิ่งในพื้นที่ดวงดาวแถบนี้ หัวหน้าตระกูลคนปัจจุบันมีระดับบ่มเพาะสูงส่งเขาสร้างผลงานไว้ได้เยี่ยมยอดในสงครามต่อสู้ระหว่างพันธมิตรเซียนและได้รับเม็ดยาวิเศษมา ตอนนี้เขาจึงอยู่ในระดับขั้นชำระสวรรค์ขั้นกลาง สถานะของเขาบนดาวหยุนตงนับว่าสูงลิ่วและมีแต่ผู้คนเคารพ อย่างไรก็ตามมีน้อยคนรู้ว่าเมื่อ800 ปีก่อนเขาเป็นหนึ่งในคนที่อยากได้ซื่อจื่อเฟิง เมื่อตระกูลซื่อตกต่ำเขาจึงลอบใช้วิธีบางอย่างเพื่อจับซื่อจื่อเฟิงมาเป็นภรรยา แม้จะถูกคนอื่นหยุดเอาไว้แต่มันได้ทิ้งบาดแผลลึกบนซื่อจื่อเฟิงผู้ที่ตระกูลเพิ่งแตกสลาย800 ปีผ่านไปและหัวหน้าตระกูลเจ้าลืมเรื่องนี้ไปนานแล้วเขานั่งอยู่บนห้องโถงหลักของบ้านตระกูลเจ้าผู้คนในตระกูลเจ้าต่างก็กำลังฟังเขาสนทนาเต๋า อย่างไรก็ตามขณะที่เขาเริ่มประโยคที่สามกลิ่นอายเย็นเยียบมหึมาตกลงมาจากฟากฟ้าและล้อมรอบบ้านตระกูลเจ้าจนทุกคนข้างในตกตะลึงปราณกระบี่ตกลงมาด้วยความเร็วเกินคาดคิดเข้าหาห้องโถงหลักของตระกูลเจ้าเข้าหาบรรพชนตระกูลเจ้า เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากพริบตาเดียวปราณกระบี่พุ่งเข้าใส่หัวหน้าตระกูลเจ้า ร่างกายพังเสียหายและวิญญาณดั้งเดิมแตกดับ ด้านดาวเทียนมู่ตระกูลตงหลายหัวหน้าผู้อาวุโสถูกยกย่องว่าเป็นคนที่มีเมตตาที่สุดในตระกูล300 ปีก่อนเขาอยู่ในขั้นชำระสวรรค์ระดับสูงสุดและจากนั้นกลายเป็นคนสวน เขาปลูกดอกไม้ประหลาดจำนวนมากและปลูกมันเพื่อบ่มเพาะจิตใจ มีอยู่น้อยคนนักจะรู้ว่าเมื่อ800 ปีก่อนในฐานะสหายของตระกูลซื่อ ก่อนที่เขาจะกลายเป็นหัวหน้าผู้อาวุโส เขาบังคับให้ซื่อจื่อเฟิงทำลายภาพลักษณ์ของตัวเองและยึดสมบัติชิ้นสุดท้ายที่บรรพชนของนางให้มา ในขณะนี้เขาสวมเสื้อผ้าขาดและกำลังรดน้ำดอกไม้เหมือนคนธรรมดา เบื้องหลังเขามีชายวัยกลางคนยืนเคารพอยู่3 คน การบ่มเพาะก็เหมือนปลูกดอกไม้ เจ้าต้องเข้าใจธรรมชาติและสัมผัสการเปลี่ยนแปลงในโลก แม้ว่าข้าจะไม่ได้ปิดด่านบ่มเพาะถึง300 ปี ข้าลืมการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงในระดับบ่มเพาะไปแล้ว เหมือนว่าข้าได้เข้าใจเต๋าแห่งสวรรค์ที่แท้จริง หัวหน้าผู้อาวุโสช่างรอบรู้ ชายวัยกลางคนทั้งสามพยักหน้าอย่างเคารพ ชายชราเผยรอยยิ้มเขารู้ดีว่าทั้งสามคนไม่เข้าใจ เขากำลังจะพูดต่อไปแต่ดวงดาวสันเทาท้องฟ้าเปลี่ยนสีและก้อนเมฆแตกกระเจิง ปราณกระบี่สายหนึ่งพุ่งผ่านโลกเข้ามาและตกลงมาจากเบื้องบน ปราณกระบี่เล่มนี้รวดเร็วเกินไป ชายชราเพียงแค่มองขึ้นไปเท่านั้นปราณกระบี่ก็พุ่งเข้าใส่ร่างไปแล้ว ร่างกายเขาพังทลายแม้กระทั่งตัวตนยังถูกลบล้างอย่างสมบูรณ์ เหลือเพียงบัวรดน้ำที่ตกลงบนพื้นโดยไม่ได้รับความเสียหายเลยณดาวซื่อเมียวตระกูลโหลในฐานะหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่แห่งเขตทิศใต้ของดาราจากทุกชั้นฟ้า ปรมาจารย์น้อยมีระดับบ่มเพาะสูงส่งด้วยตระกูลที่หนุนหลังจึงมีน้อยคนกล้าล่วงเกินเขา ตอนนี้ปรมาจารย์น้อยกำลังปิดด่านบ่มเพาะ เขาเปลือยเปล่าและกำลังขยับอยู่บนร่างเซียนสตรีผู้หนึ่งปล่อยเสียงร้องคำรามดุจสัตว์ป่า เซียนสตรีด้านล่างนั้นน่ารักเป็นอย่างยิ่งแต่ใบหน้านางซีดเผือดเป็นที่สุดท่าทีเปลี่ยนไปมหาศาลพร้อมกับอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและกลายเป็นโครงกระดูกในเวลาไม่นาน ในขณะนั้นเซียนสตรีส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนพร้อมกับโลหิตไหลออกจากทวารทั้งหมดและตายอย่างน่าอนาถคนต่อไปชายผู้นั้นลุกขึ้นและไม่ได้มองหญิงสาวเซียนบางส่วนเข้ามาข้างในเพื่อนำศพกลับไปและนำเซียนสตรีที่ไร้สติเข้ามาต่อชายผู้นั้นคว้าเซียนสตรีและกำลังจะใช้นางมาบ่มเพาะด้วยสีหน้ามืดมนทว่าในจังหวะนั้นเกิดเสียงคำรามสั่นสะท้านสวรรค์ดังออกมาจากท้องฟ้า เป็นครั้งแรกที่มันส่งเสียงดังขนาดนี้ออกมาไกล ไม่นานมันก็ดังอึกกระทึกตำแหน่งปิดด่านบ่มเพาะแตกกระจาย ชายผู้นั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาคว้าเซียนสตรีมาใช้เป็นโล่ ปราณกระบี่ผ่านร่างกายเขาไปไม่ได้ทำร้ายนางให้บาดเจ็บมันตรงเข้าสู่ร่างเขากลางหน้าผากเสียงดังปังสั่นสะเทือนจากนั้นดวงตาเบิกกว้างและร่างกายแตกสลายโลหิตท่วมท้นและเซียนสตรีได้สติทันที ตระกูลเฉียนแห่งดาวถูลั่ว ตระกูลซุนแห่งดาวทลายสวรรค์ ตระกูลลี่แห่งดาวฉีหลิง ปราณกระบี่แทงใส่เหล่าสถานที่ทั้งหมดเหล่านั้น และสังหารผู้คนที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้ซื่อจื่อเฟิงอับอายขายขี้หน้ากลุ่มเซียนเกือบ100 คนกำลังผลักดันดาวเคราะห์เซียนสองดวง นำโดยชายชราผู้หนึ่งที่เปล่งสัมผัสบารมีไร้ความโกรธเกรี้ยวเหล่าเซียนทั้งหมดมองเขาด้วยความเคารพทว่าขณะที่พวกเขาทะยานไปข้างหน้าปราณกระบี่สายหนึ่งผ่านมาถึงก่อนที่ใครจะตอบสนองได้ทัน ปราณกระบี่แทงเข้าใส่ร่างชายชราและเขาตายทันที เหตุการณ์คล้ายๆกันนี้เกิดขึ้นทั่วดาราจากทุกชั้นฟ้าใครก็ตามที่ย่ำยีซื่อจื่อเฟิงต่างก็ตายด้วยปราณกระบี่ กระทั่งกลุ่มเซียนแห่งอารามเทพอัศนีจำนวนมากกลุ่มหนึ่งที่อยู่ล้อมรอบค่ายกลดวงดาวขนาดยักษ์พวกเขากำลังวางค่ายกลและเชื่อมดวงดาวเข้าด้วยกันพริบตาเดียวปราณกระบี่11สายปรากฏขึ้นมาและแบ่งออกเป็น11ทางที่แตกต่างกันชายวัยกลางคนท่าทีมืดมนกำลังวางค่ายกลกลับถูกปราณกระบี่แทงใส่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและตายทันทีชั่วพริบตาผู้คนอีก10คนต่างก็ตายไปในจุดที่แตกต่างกันบนค่ายกลนี้ปราณกระบี่สายสุดท้ายพุ่งเข้าไปในส่วนลึกของวังวนและแทงใส่ชายชราผู้ถูกค่ายกลเสริมกำลังชายชราสั่นเทาและร่างกายระเบิดเหลวแหลก เหตุการณ์ฉับพลันนี้ทำให้ทุกคนในค่ายกลตกตะลึงผู้คนของอารามเทพอัศนีต่างก็หวาดหวั่นหวังหลินไม่ได้ฆ่าใครเพิ่มหรือปล่อยใครไป เขาใช้สัมผัสวิญญาณของตัวเองและปลดปล่อยปราณกระบี่เกือบร้อยสายเข้ากวาดล้างทุกชั้นฟ้า นี่คือสิ่งสุดท้ายที่เขาทำไปเพื่อซื่อจื่อเฟิง ขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าหวังหลินปรากฏตัวอยู่นอกค่ายกลยักษ์ซึ่งดาราจากทุกชั้นฟ้าสร้างขึ้นเขามองเข้าไปในส่วนลึกของค่ายกลที่ถูกสร้างขึ้นด้วยดาวเคราะห์หลายร้อยดวง เหล่าเซียนอารามเทพอัศนีต่างก็ก้าวไปข้างหน้าช้าๆอย่างเงียบงัน หวังหลินไม่ได้เร็วแต่ทุกก้าวได้ทำให้พื้นที่ดวงดาวสั่นสะท้านราวกับสายฟ้าฟาดลงใส่ การก้าวของหวังหลินได้เกิดเสียงดังสนั่นแพร่กระจายออกไปทุกทิศทาง เหล่าเซียนอารามเทพอัศนีนับไม่ถ้วนต่างก็หน้าถอดสีและรีบถอยพวกเขาไม่เหมือนตระกูลบนดาวตงหลิงที่มีจิตใจเป็นหนึ่งอันเดียวกันและยอมต่อสู้จนตัวตาย พวกเขารีบถอยห่างมองไกลๆราวกับคลื่นที่กำลังถดถอย ขณะที่หวังหลินทะยานไปข้างหน้า เสียงหัวเราะแหลมดังออกมาจากปรมาจารย์ลั่วฟู่ที่อยู่ใจกลางวังวนของค่ายกล